พระวัน ตุเม ละพุทธังเบิก มาคะระโทจะอิเจตัง รัตตตยังเอตสะนุภาเวนา กราบต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง คุณพระพุทธชินราชคุณพระพุทธชินสีแปดสามและแปดห้าจะได้อภิวันขึ้นถวายยอกรอารัธนาจิตวันทาด้วยอานิสงส์เสสีอิเสเสทุทนามีอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติภควาอิติ กาปะปัลลเหจะบมาตนะโม สังฆังสรณังคัจฉามิ สรณังคัจฉามิ หริโอมยะยะยะเชิญ กราบน้อมสักการะพร้อมทั้งเหล่าบริวารท่านพระทรงเสด็จมารับอารัธนาวันธนังอภิปูชยามะประกอบถวายอภิวานถึงองค์พระแม่ธรณีไหว้พระภูมิเจ้าที่เทวดาอารักษ์ที่ปกปักถึงองค์พระแม่โพธิ์ศพนำพาความสมบูรณ์ผลผลมาเปิดสู่ยนะเคลานกรปติจะได้ขึ้นถวายอภิวันวัตสาเกสีสโตจาคาคงคาโสตังปวตันติมารเส กราบเรียนเชิญทุกท่านได้น้อมจิตอารัธนาได้ขึ้นอภิวันกล่าวบูชาถึงองค์พระแม่ เมตตาเบิกทางเปิดพระบารมีทั้งสี่ทิศทั้งแปดทิศเปิดพระมงคลแม่ธรณี จะยอกรพระชินวรถวายพระพรพระบาทสาพระศาสดา น้อมวันทาสัมมาพุทธโก น้อมวันทาวาจาอภิวัน น้อมบูชาแม่ธรณี จะขอพรแม่ธรณีพระสงฆ์รักษาพระศาสนา วอนพระบาทพุทธา น้อมวันทาวาจาอภิวัน นะมะ มังสัจจังภวันตุเมแม่พระธรณีเปิด
พระมารดาทะเกศางาม ยามยงพมลจันทร์ สลวยด้วยนาดนำคำชู บูชาศาสนาแห่งองค์สัมมากุมาร บูชาบูชาเทิดคุณ
โลกา จงสำเร็จด้วยพรนั้นสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังทุกประการเทอญสาธุ
นารีสีกัลยา พระมารดาทะเกสางาม
โลกา จงสำเร็จด้วยพรนั้นสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังทุกประการเทอญสาธุ
ก่อน โยกเป็นตอนไขความที่นี้นาคาไทย มีจักตนองค์นั้น
บายสีนะครับนะครับเหน็บที่บายสีนะครับเพื่อประกอบพิธีกรรมบายสีสู่ขวัญเพื่อเบิกฤกษ์เปิดทรงสถานนะครับ
ใครเอาแกงเขียวหวานมาทางนี้นะคะ เอาใครแกงเขียวหวาน
โอเค โอเค
ขนมจีนหน่อยขนมจีนมานี่เลยค่ะยกมา
อันนี้นี่นี่
พอดีอยู่ข้างบนอีกคนทำอาหาร